Staresso Mirage SP 300 แบบ Modify กันครับ เป็นการ Modify แบบคนไทยทำหรือว่ารัฐโอกะทำนั่นเองนะครับ มาดูกันนะครับว่าใช้งานอย่างไรนะฮะวันนี้เรามีทั้งฝาลมแล้วก็ bottomless Black Thing Set นะครับผมเรามาดูกันครับผม Black Set ของมันเป็นยังไงนะฮะ เริ่มจากเราใช้ฝาตัวนี้ ฝาตัวนี้สามารถใช้กับ Staresso Gen 3 แล้วก็ Gen 3 Plus ได้ด้วยนะฮะ แต่ Bottomless ตัว Gen 3 Plus ไม่ต้องใช้เปลี่ยนนะครับ มันใส่โมกับ Basket 51 ต่างๆ ได้เลยนะครับสำหรับตัวนี้เอาใจคนที่ใช้ Gen 3 หรือว่าเก่ากว่านั้นยังตามมาได้นะครับ วิธีการถอดนะครับ ก็ถอดอย่างนี้ได้เลยนะครับ หักมาครับเรียบร้อย ก็จะหลุดออกมาแล้วนะฮะนี่รุ่นเก่าจะเป็นอย่างนี้ shower หลุดง่าย วันนี้เราจะไม่ได้เอาตัว shower ที่โมมาแล้วโชว์นะครับ จะใช้แบบเดิมๆเลย เปลี่ยนแค่ 2 สิ่งหลักก็คือฝาลมแล้วก็ bottomless เท่านั้นเองนะฮะเพื่อที่เราจะได้ modify มาเล่น 51 แบบมาตรฐานได้ ไม่แนะนำเล่น 53 ตัวมาตรฐานนะครับ เพราะว่ามันต้องเอาไปตัดปีกทิ้ง แล้วก็อย่างที่ว่าพี่เคยบอกไว้แล้วว่าเวลาขายมันจะขายต่อไม่ได้ เพราะมันจะใช้ได้แค่เฉพาะ SP 300 Modify เท่านั้นนะครับ ไม่แนะนำให้เล่นเลยครับผมเล่น 51 ไปเลยดีกว่าครับผม อย่างแรกเลยนะครับ สิ่งที่ได้มาอุปกรณ์ทั้งหมดก็ล้างทำความสะอาดด้วยน้ำเปล่าธรรมดาได้นะครับ แล้วก็เช็ดแห้งนะครับ ตัวนี้เป็นอลูมิเนียมอลลอยนะครับ เคลือบสีด้วยการทำ anodize สีดำเข้าไปนะครับผม เพราะฉะนั้นก็จะไม่มีปัญหาเรื่อง food grade เลยนะครับ เพราะว่าจริงๆแล้วมันไม่ได้ผ่านอะไรเกี่ยวกับของกินเลย เพราะว่าบาสเกตมันจะอยู่ด้านนี้นะฮะ มันจะติดแค่ตัวกระบอกเท่านั้นเอง จะมีแค่ตัวนี้นะครับ เราก็ต้องหมั่นทำความสะอาดด้วยนะฮะ อย่าปล่อยให้มันเป็นคราบน้ำนั้นมันจะเกาะกันเป็นคราบน้ำแล้วเราจะทำความสะอาดยากมากนะครับนี่นะครับ เปิดใช้แบบนี้ได้เลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวพิเศษนะฮะที่สามารถปรับrelease valve ได้ก็คือคลายวาล์วเวลาเราสกัดเสร็จแล้วเรียบร้อยก็กดตัวนี้ได้เลยนะครับ สำหรับตัวนี้เราสร้างขึ้นมาเพื่อให้เราถอด bottomless ออกได้ง่าย เวลาที่เรามีแรงดันเยอะๆเราถอดไม่ออกนะครับเราก็จิ้มด้วยตัวนี้แล้วก็หักเปิดได้เลยนะครับ ตัวนี้ทำมาเพื่อประการนี้นั่นเอง แต่อีกตัวหนึ่งสามารถกด release valve ได้ด้วยแบบนี้ด้วยครับผม สมมติว่าใครนิ้วใหญ่ไปกดแล้วมันไม่จมออกมานะครับ เราก็เอาตัวนี้ปักลงไปอย่างนี้ได้เลยนี่ขั้นแรกเลยนะครับ เราก็มา preheat กระบอกมันก่อนนะครับ เราใช้ตัวนี้ preheat ได้เลยนะครับ นี่เรียบร้อยนะถ้าเป็นรุ่นเก่าๆมันก็จะเป็นอย่างเงี้ยหลุดง่ายหน่อยนะฮะแต่ไม่ต้องห่วง มันก็ทำงานได้เหมือนกันนะครับ นี่ครับเรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็ปิดฝาอย่างนี้นะครับ แล้วก็เติมน้ำร้อนเข้าไปข้างในเพื่อจะอุ่นกระบอก เวลาเราสกัดกาแฟอุณหภูมิที่เราต้องการมันจะได้ไม่ drop ลงไปนั่นเองนะครับสำคัญมากเลยอุณหภูมิเปลี่ยนแม้แต่1องศารสชาติที่เราต้องการก็จะเปลี่ยนไปด้วยกันนะครับผมแนะนำนะครับสำหรับวันนี้เราจะโชว์การสกัดก็ใช้ขาตัวเนี้ยที่มันแถมมาไม่ค่อยสะดวกกับการที่ชั่งน้ำหนักสักเท่าไหร่แต่ถ้าบางคนไม่ซีเรียสเกี่ยวกับเรื่อง ratio หรือว่าการสกัดแบบ เชิงวิทยาศาสตร์อยากจะปรับรสชาติให้มันนิ่งหรือมั่นคงก็ใช้แบบเดิมก็ได้บางคนชำนาญแล้วตาชั่งก็ไม่ต้องใช้ก็ได้แต่วันนี้ครูเก้จะเน้นในการสอนการสกัดที่แบบให้มันเป๊ะหน่อยแล้วก็สามารถแก้ช็อตได้ก็แนะนำว่าให้ใช้เครื่องชั่งดีกว่านะครับวันนี้ก็ตัวนี้เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวมันจะมองไม่เห็นช็อตนะฮะเพราะมันเตี้ยมากเราเปลี่ยนมาเป็นตัวนี้แทนนี่ สวยงามตามท้องเรื่องเอาละครับแล้วก็วางไว้บนนี้ได้เลย แล้วเราจะได้เห็นช็อตได้ง่ายๆนะครับวางตาชั่งได้วางแก้วได้สะดวกเลยนะครับ คราวนี้เราก็มา pre กระบอกกันก่อนนะครับ คราวนี้น้ำก็จะไม่รั่วแล้วเพราะเราใช้ตัว Preheat Cup นะครับผมจริงๆแล้วมันเป็นตัว ล้างหัวกรุ๊ปของพวกเครื่อง machine ของขนาดไซส์51นั่นเองนะครับเป็น basket รูปิดนั่นเองนะครับผมแล้วเราก็ปิดฝาไว้ได้เลยนะครับ แล้วเราก็ไปประกอบกาแฟกันครับ วันนี้เครื่องบดของเราก็ใช้ Erlin Canon H นะครับตัว S ก็คือสามารถปรับรอบหมุนได้ด้วยตัวนี้ปรับรอบหมุนได้ตั้งแต่800รอบต่อนาทีถึง 2,000 รอบต่อนาทีเลยครับโอ้โหเดี๋ยวลองปรับ 2,000 ไปเลยลองดูไม่เคยเจอเหมือนกัน 2,000 มันจะเร็วขนาดไหนนะฮะลองดูกันว่า20 กรัมจะใช้เวลาบดภายในกี่วินะครับเดี๋ยวเราใช้กาแฟคั่วกลางแล้วกันนะครับผม20 กรัมครับผม ดูกันนะครับว่าจะใช้เวลากี่วินะฮะ จับเวลานะครับ ประมาณ17วิครับผม แล้วเราก็สามารถเปิดตรงนี้ได้ด้วยนะครับนี่ถอดออกมาทำความสะอาดได้ครับ ตบออกมาให้หมดเลยนะฮะนะครับออกมาก็จะเป็นประมาณนี้ ผงก็จะละเอียดมากเลยนะครับผม เรามาบดดูก่อนว่าเบอร์บดได้หรือเปล่าเบอร์บดไม่ได้หาง่ายๆครับเพราะตอนนี้ผมก็ไม่รู้ว่าเบอร์ของมันจะตรงกับบาสเกต2 cup ของเราได้ในเบอร์ไหนนะครับเราต้องมาไล่กันดูครับผม วิธีการประกอบกาแฟนะครับนี่ครับพอได้กาแฟมาเสร็จเราทำอย่างนี้ได้เลย นี่ โอ้ยถ้าพูนขนาดนี้ก็เอา dosing ring มาใส่กันนะครับผม ให้มันเรียบร้อยนะครับ กลับมาเช็คอีกรอบนะครับ ยังได้ที่เดิมไหม โอเค เป๊ะเวอร์ ประกอบกาแฟแบบเนียบๆเลยแล้วกันนะครับผมนั้นเราก็เกลี่ยมันก่อน เพื่อไม่ให้เกิด channeling นะฮะ ตัวนี้หลายคนบอกว่าโอ้ยไม่ต้องซีเรียสขนาดนั้นหรอกแล้วแต่เลยกันนะครับ ก็จะมีทั้งยุคใหม่ยุคเก่า อยากจะทำให้เนี้ยบอร่อยซ้ำจำสูตรได้ ก็ทำแบบนี้ อยากจะรีบทำขายลูกค้าก็ไม่ต้องทำแบบนี้ อันนี้ไม่บังคับกัน แต่ถ้าจะเอาเนี้ยบรสชาติมาตรฐาน แล้วก็ยังคงความอร่อยที่เราแบบ สามารถปรับได้เปลี่ยนได้ก็แนะนำให้ทำแบบนี้นะครับ แล้วเราก็ใช้ distributor ในการปรับหน้าให้เรียบก่อนนะ tamp นะครับผม ขาดอุปกรณ์ใดอุปกรณ์หนึ่งไปได้ไหม ตอบเลยว่า ถ้าเอาเนี้ยบ ไม่ได้ครับผม ต้องใช้ต้องซื้อนั่นเองนะครับนี่ tamp ครับ tamp แบบนี้ก็ดีหน่อยก็ ไม่ต้องกลัวเบี้ยวเลย กดเข้าไปนะฮะ กดหน้านี้อ่ะแน่นก็ถือว่าใช้ได้แล้ว ไม่ต้องถึงขนาดแน่นสุดตัว แล้วก็นี่ตัวพักสกรีนนะครับ วิธีการใส่นะครับ เอาด้านที่มันเรียบละเอียดนะครับ ขึ้นข้างบนนะครับ ใส่ผิดกันมาตลอดนะครับ อันนี้ confirm มาแล้วนะครับผม เอาด้านหยาบลงกับกาแฟครับ ปึ๊บเรียบร้อย แล้วคราวนี้เราก็ลองไปสกัดดูครับ เราก็เอา ตัวที่เรา preheat ไว้นะฮะ เอาน้ำออกมานะครับผมตอนนี้ก็ร้อนชาเลยนะฮะ พวก Staresso มัน preheat ง่ายครับ เพราะว่าสแตนเลสมันบางมาก มันก็จะร้อนเร็ว กลับกันมันก็จะคลายร้อนเร็ว แล้วมันก็จะเย็นเร็วด้วยนะฮะ เพราะนั้นทำเสร็จแล้วก็สกัดต่อได้เลยนะครับ อ่ะนี่ถอดไว้ตรงนี้เลย ดูข้างล่างกัน แล้วเราก็ถอดตัว preheat cup ออกนะครับ มันจะหลุดง่ายตัวนี้ โอเค สำหรับ bottomless นะครับ สามารถถอดลวดตัวนี้ได้นะฮะ ตัวที่เอาไว้สำหรับดัน บาสเกตให้มันอยู่ได้แน่นนะครับ ถ้าใส่ preheat ก็เอาออกก่อนได้ครับ ตอนนี้เราก็ใส่อย่างนี้ได้เลยนะครับ สังเกตว่ากาแฟ ของกินของเรา มันจะไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับ bottomless ตัวนี้เลย เพราะว่ามันจะอยู่ในบาสเกตนี่เองนะฮะ อย่าลืมใส่ตัวนี้ไปด้วยนะครับ หลุดง่ายง่าย เราตัวนี้ล็อกกลึบแน่นกริบนะเราก็ใส่เข้าไปแบบนี้เลยครับ เดี๋ยวเรามาสกัดกันครับ ตอนนี้เรามาเซตตัว 70 ไมล์หรือว่า 70 ไมล์นะครับผม ก็พอเสียบปลั๊กเสร็จเรียบร้อยไฟมันก็จะขึ้นนะครับ เปลี่ยนโหมดนะครับจากตัวย่อต่างๆ ให้กลายเป็นบาร์นะครับ มันมีโหมด 3 โหมด PS I KPA เราเน้นเป็นบาร์นะครับ แล้วเราก็สามารถเลือกบาร์ได้เลย แค่นี้มันก็เหมือนกับเครื่องแพงๆได้แล้วครับ เมื่อไหร่เราเลือกบาร์ได้เราก็ปรับรสชาติได้นั่นเอง เรื่อง pressure profile ต้องมาเรียนกันจริงจังครับ ตอนนี้เราสอนกดแค่มาตรฐานเท่านั้นเองนะครับ ก็พอเลือกบาร์ปุ๊บเสร็จ ระหว่างสกัดเนี่ยเติมน้ำเสร็จเรียบร้อย ตอนกดสกัดก็กดไปเลยทีเดียว ไม่ต้อง pre infusion แล้ว เพราะว่าสไตล์ของเครื่องมันจะเป็นการไล่บาร์ตั้งแต่0บาร์ไปจบที่ 9 บาร์ที่เราตั้ง และมันก็down ลงมาตามอุดมคติของการสกัดที่ดีนะครับ มันก็จะได้รสชาติที่นุ่มนวลนั่นเอง หลาย ๆ คนก็จะชอบสไตล์ของเครื่องปั๊มไฟฟ้าแบบนี้นี่เองนะฮะ ส่วนตัวนี้เราควรจะต้องมีตัวกรองอากาศนะครับ เพื่อกันพวกว่าสสารต่างๆ โลหะแข็งต่างๆ ที่มันจะเจือปนกับเครื่องดื่มของเราหรือกาแฟของเราในการสกัดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นตัวกรองอากาศนะครับ ที่ไม่ให้เกิดจาระบีหรือว่าแล้วก็แล้วแต่ที่มันอยู่ในเครื่องเนี่ยครับเข้ามาอยู่ข้างในน้ำของเรานะฮะมันก็จะมีตัวกรองตัวนี้ แล้วก็เราก็สามารถใส่ไส้กรองข้างในได้อีกเพียบเลย ก็แนะนำว่าใส่แค่ ฟองน้ำสัก3ตัวก็พอท่อกรองสักอันหนึ่งก็สะอาดแล้วนะครับผม ตัวนี้ซื้อไปแรกๆ ต้องหาคีมมาเปิดตรงนี้นะครับหนึ่งที แต่เวลาบิดกลับก็บิดด้วยมือได้เลย ใช้เสร็จก็ผึ่งอากาศไว้ด้วย เอาท่อกรองมาเอามาผึ่งให้มันแห้ง แล้วก็ใช้ต่อไปได้นะครับตอนนี้เราใช้กาแฟคั่วกลางนะครับ ก็ใช้อุณหภูมิอยู่ที่ประมาณ 93-95 องศานะครับ เรามาชิมทีหลังว่ามันขมมันฝาดอย่างไรบ้างนะฮะ ค่อยมาปรับอุณหภูมิกันอีกทีนึงนะครับผมเดี๋ยวเรามาสกัดกันดูดอกแรกก่อนครับ ว่าเวลาต้องการเท่าไหร่นะฮะ ตอนนี้กาแฟ 20 กรัม ratio 1ต่อ 2 กาแฟที่เราต้องการก็คือ 40 ml นะครับผมเดี๋ยวลองมาดูกันนะครับ กดไปเลยทีเดียวนะฮะ ก็คือไม่ต้อง pre-infusion เลย มันเท่ากับการ pre-infusion โดยธรรมชาติในตัวของมันอยู่แล้ว ใครอยาก pre เพิ่มก็ได้ จริงๆการ pre-infusion ก็เพิ่มรสชาติได้ด้วยนะฮะ อันนี้ต้องมาเรียนกันอีกแล้วนะครับผม เสียบปลั๊กตรงนี้ เสียบสายตรงนี้ ล็อกให้เรียบร้อย หมุนให้เรียบร้อย แล้วคราวนี้เรามาสกัดกันดูครับ เมื่อกี้ลองไปแล้วเบอร์ 15 ละเอียดไปได้ 40 ml ใน 50 วิเนี่ย เราต้องการ 35 วินะนานมาก ลองเบอร์ที่เบอร์ 20 ก่อน ตอนนี้เป็นการไล่หาเบอร์ไปเรื่อยๆก่อนนะฮะ เราจะได้รู้ว่าเบอร์ที่มันตรงกันระหว่าง 2 cup 20 กรัมเนี่ย ออก 40 ml เนี่ยจบ 35 วิเนี่ยอยู่ในเบอร์ไหนนะครับ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันครับ ตอนสกัดไปเลยก็ได้ครับ ค่อนข้างไหลเร็วไปหน่อยครับ 40 จบ 22 ครับผม
ชอบสวยงาม
นี่ครับผม แต่ under extraction ไปครับ ไม่ต้องกินก็รู้ครับผม เปรี้ยวฝาดวงแน่นอนฮะสำหรับบางคนกินไปแล้วครับผม แต่เราไม่กินฮะ นี่ตอนนี้ใส่น้ำแค่ประมาณ ครึ่งกระบอกมันก็จะ แห้งเร็วแล้วนะฮะเพราะฉะนั้นไม่ต้องใส่ถึงครึ่งกระบอกก็ได้นะครับตอนนี้ก็ลดหลั่นกันไปเรียนรู้ไปพร้อมๆกันครับ สรุปแล้วตัวนี้ก็จากเมื่อกี้ครั้งแรกเลยที่เราทำก็คือ15คลิกแล้วมาเป็น20คลิก เราก็คำนวณได้แล้วฮะช่วง15เนี่ยเราได้50วิถ้าช่วง20นี่เราได้22เรามาคำนวณกันครับว่า1คลิกเท่ากับกี่วิกันครับจากการคำนวณเร็วๆนะครับไวๆก็เอา50ไปลบ22ได้28หาร5ไปเลยเพราะว่ามันห่างกัน5คลิกนะครับ1 2 3 4 5เพราะฉะนั้น1คลิกก็ประมาณ 5.6 วิเอาคร่าวๆเลยนะครับก็ลงไปสัก3แล้วกันนะครับผมกลายเป็น17คลิกครับแล้วลองมาดูกันว่าเวลาจะตกได้พอดีไหมครับผมโอ้โหวิทยาศาสตร์เราจะมาดูการจับเวลากันชัดๆเลยนะครับนี่เป็นกาแฟ20กรัมนะครับ แล้วเราใช้เบอร์บดอยู่ที่17คลิกนะฮะ ตัวนี้ใช้รอบหมุนก็คือปรับไปสุดเลย 2,000 รอบต่อนาทีนะครับผม โอเค เรามาดูกันว่าประมาณกี่วินะครับเผื่อไว้ครับหยอดไปเสร็จแล้วค่อยกดก็เผื่อไว้ อีกวิหนึ่ง ดูครับหมดยัง ก็ตีไว้ประมาณ 13-14 วินะฮะเรามาดูกันว่าได้ zero retention หรือเปล่าครับ โอเคเอาพอแล้วเรามาดูกัน โอเคก็ได้กำลังเขาเรียกว่าแทบจะ zero retention เลยแหละเดี๋ยวลองตบให้หมดเลยแล้วกันนะ อ๋อนี่มันอยู่ตรงนี้อีกเอาโอเคหมดแล้วลองมาดูกันช่วยเต็มที่แล้วเนี่ยเอา โอเคได้20กรัมเป๊ะนะครับผมมาดูนี่ นี่ไม่มีตัดเลยนะครับของแท้ของแท้ มาดูการประกอบกาแฟใกล้ๆอีกรอบนึงนะครับผมก็ดีแก๊สก่อนกาแฟใหม่เหมือนเดิมนะครับผม ใช้ dosing ประกบนะครับผมเพื่อไม่ให้มันหกนะครับผม ขอให้หมดนะครับ อย่าให้เหลือเลยแม้แต่นิดเดียว หายไปนิดนึงน้ำไหลก็เปลี่ยนแล้วนะครับผม เราใช้เข็มเกียร์นะครับจิ้มลงไปนะฮะ ให้กาแฟมันตกลงไปให้ทั่วบาสเกตนั่นเองนะครับผมพยายามอย่าให้หกมากที่สุดนะครับ นี่ครับ เนื่องจากมันเป็นบาสเกตแบบว่า ใส่ได้ประมาณผมว่าเอาให้ชัวร์เลยนะ18กรัมอ่ะกำลังดีนะฮะตัวเนี้ย เพราะ20กรัมนี่ขนาดคั่วกลางนะครับ ถ้าเป็นคั่วเข้มนะผมว่า ใช้บาสเกตตัว4ช็อตไปเลยดีกว่าเล่นง่ายกว่าอีกอันนี้เดี๋ยวเราค่อยมารีวิวตัวนี้นะครับผม ถ้าอยากใส่โดสเยอะๆนะแต่ตัวนี้คั่วกลางก็แทบจะพูนหมดแล้วนะฮะ ยุคใหม่แล้วผมจะไม่ค่อยใช้ผ่านนิ้วจะทำได้ไหมก็ทำได้เอานี่ดู แล้วเขาก็ใช้แทมเอาตอนนี้เรามี distributor แล้วเราก็เกลี่ยให้เรียบร้อย จะดีกว่าครับน้ำมันจะลงแบบว่าครบกว่า ยิ่งเนียบเท่าไหร่รสชาติก็ยิ่งดีเท่านั้นนะครับ แล้วก็ tamp ครับผม เรียบร้อยครับผมใส่พักสกรีนครับ เนียบ แน่นกริบลุยกันครับผม9 บาร์เป๊ะช็อตดีมากเลยตอนนี้เวลาก็ดำเนินไปได้ดี เราต้องการ20 กรัมออก 40 ml ในโชว์ 1:2 นะครับ เวลาที่เราจะจบก็คือ -5 40 จบ 35 วินั่นเองนะครับผมเป็นสูตรของ Oka Cafe สูตรของครูเก้นั่นเองนะครับตอนนี้ 40จะ40 แล้วอึ๊บ โอเค 40 จบ 36 ครับผมโอ้โหแค่นี้ก็ perfect แล้วเพราะว่ามันบวกลบ3ได้ด้วยนั่นเองมันนั้นไม่ได้แดกแล้วครับแดก ซะ กินได้เลยจัดไป ตอนนี้เราก็ปล่อยให้น้ำมันไหลของมันไปเองนะครับไม่ได้ไปกด pressure อะไรมันเลยระหว่างถ้าทำร้านก็หรือทำกินที่บ้านก็ ไปประกอบแก้วใส่ให้ลูกค้าได้เรียบร้อยกลับมามันก็แห้งแล้วครับแล้วเราก็คลาย pressure แบบนี้นะครับที่ตรงนี้เลยเรามาดูที่ตรงนี้ก่อนนะฮะตอนนี้มัน5 บาร์ใช่ไหมครับเรากดที่ตรงนี้ น้ำพุ่งขึ้นมาด้วยแล้ว pressure ก็จะตกนะฮะอยู่ประมาณไม่เกิน2 บาร์เราก็เปิดออกมาได้แล้วครับผม นี่แค่นี้เองครับผม ตามเข็มนาฬิกาครับผมมันก็จะออกมาแล้วนะฮะ เรียบร้อยออกมาพร้อม shower เลยนี่แหละรุ่นเก่าๆมันจะเป็นอย่างนี้ shower มันหลวม มาดูคุกกี้กันครับผม ชอบดูคุกกี้กันนะ เอาพลาสติกออกก่อนนะครับทุกครั้งนะครับผมแล้วก็นี่ครับทุบเลยครับผม ทุบตรงนี้เลยก็ได้ โอ้โหเป็นไงล่ะแห้งกริบเลยเพราะอะไรสกัดได้ดีมากนั่นเองครับพักสกรีนจะช่วย นะครับนี่เป็นลายเลย ลายนี่เลยนี่ แล้วตัวนี้ก็เป็น bucket นี่นะครับ ตอนนี้เราจำหน่ายทั้งสองแบบแล้วตัวนี้คือตัว-2นั่นเองนะฮะตัวนี้จะมีรูที่กว้างขึ้นเราก็ต้องบดละเอียดมากขึ้นรสชาติก็จะมี flavor มากขึ้นนั่นเองครับจัดไปครับผมแต่ถ้าเครื่องบดไม่ดี บดอะไรก็ไม่อร่อยครับผมเริ่มต้นที่เครื่องบดที่ดีครับผมจัดไปตัวนี้ก็ Erlin Canon H นั่นเองปรับรอบหมุนความเร็วได้ปรับรอบหมุนความเร็วได้ก็ ปรับรสชาติ flavor และ body ได้มีกลิ่นและก็มี body ได้นั่นเองว่าเราอยากจะให้มันสูงหรือว่าต่ำหรือว่ากลิ่นดี body น้อยอยู่ที่การปรับรอบหมุนนะครับ Crema Body Hard ถูกส่วนนะฮะ ตัวนี้เฉลยเลยกาแฟตัวนี้ครับ แดกซะนั่นเองโอ้โหเฮ้ย โอเคชิมก่อนนะครับ เราได้ช็อตมาแล้ว 40 ml จะเอาไปทำอเมริกาโน่ก็ใส่น้ำเปล่า 100 ml อันนี้สูตรร้านนะ จะใส่ 120 ก็ลองชิมดูแล้วกัน เพราะว่าตัวนี้เป็นคั่วกลาง ใส่น้ำมากมันก็จืดนั่นเอง โอ้โห อย่างที่คิดไว้เลย body กำลังดี flavor ดี ไม่ฝาดไม่ขม สิ่งที่ครูจะย้ำเสมอก็คือเรื่องการหาเบอร์บด balance นี่แหละ มันไม่ใช่เรื่องมั่วครับ เราทำมีหลักการชัดเจน ถ้ามันออกนอกกรอบเวลาเราไปมากกว่านี้ มันก็ไม่ใช่ส่วนที่มันจะอร่อยแล้ว แต่ตัวเนี้ยเป็นการหาเบอร์บดกลางให้เจอที่เราหาสมดุลให้มากที่สุด แล้วหลังจากนั้นเขาเรียกว่าบวกลบหน้าหลังได้ทำให้ช็อตมันดื่มได้ ถ้าสมมติว่าเวลามันไปเยอะขึ้นจาก 35 วิเป็น 38 ไม่เกินนี่นะ บวกลบ 3 บอกแล้ว มันก็จะไปทางหวาน body เยอะแต่ว่าเปรี้ยวน้อย แต่ถ้าเราชอบเปรี้ยวๆหน่อย fruity หน่อยก็ไปทางเล็กน้อย 32 33 34เงี้ยมันก็จะเปรี้ยวกว่า 35 ก็จะ balance กลางนั่นเองนะครับ นี่คือการเล่นเครื่องแบบระบบ Electric Air Pump นะครับทำหน้าร้านได้ด้วยบอกก่อน แต่บอกเลยว่ามันเป็นพลาสติก อย่าไปทำงานกับมันหนักมาก ถ้าชอบทำงานหนักมากไป work ได้เลยครับผม ไม่ต้องเสียเวลา ตัวมันทำ home use ได้ดี บอกเลยว่าถ้าทำเป็นอร่อยเหมือนกันครับ จัดไป Budget 51 นี่แหละ body แน่นกำลังดี หวานมันกลมกล่อม 58 flavor จัด body น้อย แต่วิธีการเล่น pressure profile ทำให้สิ่งที่ขาดได้การหาเบอร์บด การเล่นตัวแปรต่างๆ อย่างเช่น อุณหภูมิ แรงบาร์ยังปรับรสชาติได้อีกเยอะครับ เพราะฉะนั้นอย่าติดกับเครื่อง ติดที่ความรู้ไปหาความรู้เพิ่ม มากเท่าไหร่ยิ่งดีครับ Oka Cafe กาแฟเป็นเรื่องสนุกได้ครับ และก็แดกก็แซ่